โอเคก็กราบสวัสดีชาวzone4ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารายงานการอัปเดต patch ประจำวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับผมโอเคครับผมเราไปดูที่หน้าเว็บกันเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่มั่งนะครับผม ไปกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันแรกนะครับผม ขยายเวลากิจกรรมของ Free Zone นะครับผมจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะครับผมแล้วก็วันจันทร์วันศุกร์นะครับผมจนถึง บ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเวลา 9 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับอันที่2นะครับผมขยายเวลากิจกรรมเก็บเลเวลนะครับผมจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนเหมือนกันนะครับผมก็คือถึงอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับผมต่อไปครับผม เพิ่ม ไข่พาลาดินนะครับผมหรือไข่ E พิเศษใหม่นะครับผมเรามาดู status กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรมั่งนะครับอันนี้ระดับ unique นะครับผม status ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเรามาดูใส่ครบ 3 ส่วนกันนะครับใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผมจะเพิ่ม HP บวก 2,000 นะครับผมใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผมจะเพิ่ม Special Def บวกอีก 50 นะครับผมแล้วก็ Def บวกอีก 50 ใส่ครบ9 ส่วนนะครับผมจะเพิ่ม All Attack บวก 50 นะครับผมต่อไปเรามาดู status ขั้น rare กันนะครับผม ขั้น rare status ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้น rare ใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผมจะเพิ่ม เลือดนะครับผมบวกอีก 3,000 นะครับผม Special Def บวกอีก 100 นะครับผมแล้วก็ ใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผม All Def บวก 100 All Attack บวก 100 นะครับผมแล้วก็ใส่ครบ 9 ชิ้นนะครับผมเราจะได้ skill เพิ่มอีกขึ้นอีก 1 ระดับนะครับผมก็คือเราใส่บวก 8 จะเป็นบวก 9 นะครับผม E ของพาลาดินผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับผม ลองไปหาคลิปดู ค่ายเก่าๆได้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม ต่อไปเรามาดูขั้นLegend นะครับผม Legend Status ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผมของ Legend นะครับผมจะเพิ่ม HP บวกอีก 4,000 นะครับผมแล้วก็ Special Def บวกอีก 150 ใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผม All Def บวก 150 All Attack บวก 150 แล้วก็ skill เพิ่มขึ้นอีก 1 ระดับเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ E มี E พิเศษเหมือนกันครับ กับขั้น rare ต่อไปเรามาดูขั้นUltimate กันดีกว่าครับผมเรามีอะไรมั่งครับ ว่า status จะเป็นยังไงนะครับ ขั้นUltimate นะครับผมใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผมจะเพิ่ม HP บวก 5,000 นะครับผม Special Def บวกอีก 200 นะครับผมใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผม All Def บวก 200 แล้วก็ All Attack บวก 200 นะครับผมใส่ครบ 9 ชิ้นก็เหมือนกันกับขั้น rare ขั้นLegend นะครับผม ต่อไปนะครับผมเราไปดูราคา ราคาที่อยู่ในเกมกันดีกว่าครับผมราคา M กับราคา DE ว่าจะประมาณราคาเท่าไหร่ครับผม ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดเข้าเกมไปเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมแล้วนะครับผมอยู่ในเกมแล้วนะครับผม เรามาดูราคา M กันก่อนนะครับผมว่าจะราคาประมาณกี่ M นะครับ ราคาอยู่ที่ 2.3M นะครับผมของในไข่ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมเราไปดูที่หน้า ช็อปกันดีกว่าครับว่าผมราคา DE จะประมาณเท่าไหร่ครับ ราคา DE อยู่ที่5,900 นะครับผม 10 ใบก็บวกขึ้นคูณขึ้นไปอีกนะครับผม 10 ใบ 50 ใบก็คูณกันไปอีกครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็ จบการรายงานการอัปเดต patch ประจำวันที่ 28 พฤษภาคมแล้วนะครับผม ถ้าผมผิดพลาดอันไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ